สวัสดีค่ะสำหรับหลายๆคนนะคะอาจจะเคยได้ยินนะคะการร่วมมือครั้งสำคัญค่ะระหว่างสองแบรนด์ดังนะคะที่เป็นผู้นำในด้าน ไอ ที Enterprise ค่ะระหว่าง HPE และ Nutanix นะคะซึ่งเราได้ใช้โซลูชันของทาง Nutanix ค่ะนั่นก็คือ Enterprise Cloud Platform นะคะใช้งานร่วมกับ Hardware Platform HPE ProLiant DX Appliance ค่ะซึ่งทางบริษัท vst ecs ประเทศไทยนะคะในฐานะ Distributor ค่ะได้ดูแลนะคะทั้งสองแบรนด์เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น HPE และ Nutanix นะคะได้สร้างทีม Product ขึ้นมาค่ะในการดูแลสินค้าในเรื่องของการขายเทคนิคและการใช้งานต่างๆโซลูชันอย่างครบวงจรนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะเราจะได้มาทำความรู้จักกับ HPE ProLiant DX Appliance กันมากยิ่งขึ้นกับ Nutanix and HPE ProLiant DX The Power of Choice ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเฟิร์สได้เจอกับแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะซึ่งเป็น Pre-Sale Engineer บริษัท vst ecs ประเทศไทยค่ะที่จะพาพวกเรานะคะมาทำความรู้จักแบบรู้ลึกรู้จริงนะคะกับ HPE ProLiant DX Appliance ค่ะซึ่งตอนนี้เฟิร์สอยู่นะคะกับคุณเต้หรือว่าคุณวรุษกายวัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณวรุษนะคะเฟิร์สขออนุญาตเรียกเป็นคุณเต้ละกันนะคะเฟิร์สติดตามข่าวสารมาค่ะว่าการร่วมมือครั้งนี้นะคะถือว่าโอ้โหเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในเรื่องของ
สวัสดีครับ ครับผม ได้ครับคุณเฟิร์สครับ ครับ
ไอ ที Enterprise ค่ะระหว่าง HPE และ Nutanix นะคะอยากให้เล่านิดนึงค่ะว่าเบื้องหลังความเป็นมายังไงนะคะถึงได้มาร่วมมือกันแบบนี้ค่ะ
ครับ ได้ครับผมก็จริงๆ บริษัท HPE เนาะก็เป็นผู้นำทางด้าน Hardware Ecosystem อยู่แล้วนะครับ ซึ่งปกติเราจะทำในมุมของ ไอ ที Infrastructure นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าตรงนี้หลาย ๆ ท่านก็น่าจะรู้จักแบรนด์ HPE เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Nutanix นะครับ เราเป็นเขาเรียกว่าผู้นำทางด้าน ซอฟต์แวร์ เอช ซี ไอ นะครับที่จริง ๆ แล้วเราเริ่มเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ด้วยการเข้ามา Modernize ในมุมของ ไอ ที Infrastructure ด้วยเทคโนโลยี Hyper Converged นะครับ เพราะฉะนั้นในมุมของผู้นำทางด้านทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะครับ
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าน่าจะมาจับมือกันนะครับ มอบเขาเรียกว่า Enterprise Solution ให้กับลูกค้าได้ใช้งานนะครับ จริงๆ เราเริ่มมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า เดือน April
อืมค่ะ
นะครับ ได้มีการพัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมาฮาร์ดแวร์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า HPE ProLiant DX ที่มาใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ Nutanix ของเรานั่นเองครับ
เอาละค่ะขออนุญาตถามนิดนึงค่ะโซลูชันที่พัฒนาร่วมกัน
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างคะคุณเต้คะ
ครับ จริงๆ หลักๆ เราจะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนที่เป็น Appliance นะครับซึ่งอย่างเมื่อปี
อืม
ส สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการพัฒนาในมุมของตัวฮาร์ดแวร์ให้มีการตอบโจทย์พวก Enterprise Workload ต่างๆนะครับเพราะตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายมากมากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นส่วนของ Service as a Service ก็คือว่ามันสามารถซื้อเป็นแบบ HP GreenLake ได้ด้วย เพราะฉะนั้นลูกค้าจะสามารถใช้บริการในมุมที่เป็น
อืม
OPEX ได้ด้วย ก็คือพูดง่ายๆก็คือสามารถซื้อเท่าที่ใช้ได้
เอาล่ะคุณเต้คะฟังรายละเอียดนะคะความร่วมมือของ สอง บริษัทไปแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดนะคะของ HPE ProLiant DX กันบ้างนะคะมีจุดเด่นยังไงบ้างคะคุณเต้
ครับ ครับ โอเคครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วบริษัท HP ของเราเนี่ยก็มีประวัติความเป็นมาค่อนข้างยาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมของจุดเด่นของเราอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของฮาร์ดแวร์ที่มีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับ อย่างเช่นตัวที่เป็น HPE DX เนี่ยนะครับ มันก็จะมีมาตอบโจทย์สำหรับการใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ Nutanix อย่างเช่นโมเดลที่เป็น หนึ่ง ยู หนึ่ง node หรือว่า สอง ยู สามารถใช้ได้ สี่ node นะครับ แล้วนอกจากนั้นเองข้างในนะครับ spare part ต่างๆ มันสามารถ custom ได้ด้วยว่าลูกค้าอยากจะได้ ซี พี ยู Memory หรือว่า Disk เท่าไหร่นะครับ มันสามารถ custom ตาม requirement ที่ลูกค้าต้องการได้เลย แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งครับคุณเฟิร์สก็คือในส่วนที่เป็น Service อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของทาง HP ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบสี่คูณเจ็ด Service Support หรือ ยี่สิบสี่คูณเจ็ด Call to Repair ซึ่ง Service ตรงนี้เราจะทำการ commit กับลูกค้าหากกรณีที่ฮาร์ดแวร์มีปัญหา เราจะเข้าไปเปลี่ยนให้ภายใน หก ชั่วโมง นอกจากนั้นเองเราก็ยังมี Service อีกทางเลือกนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการที่จะ save cost ในส่วนที่เป็น Service Support เรายังมีให้บริการในส่วนที่เป็น เก้าคูณห้า Next Business Day ด้วยนะครับ และยังมีบริการเพิ่มเติมในส่วนที่เป็น ดี เอ็ม อาร์ ซี ดี เอ็ม อาร์ นะครับ ในส่วนนี้จะเข้ามาช่วยให้ลูกค้าสามารถปกป้องข้อมูลภายในองค์กรให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ กรณีที่ spare part เช่น Hard Disk เอส เอส ดี Memory เสียหรือว่ามีปัญหาทางทีม support จะเข้ามาเปลี่ยน spare part ให้ และหลังจากนั้น spare part ที่เสียนะครับ ลูกค้าสามารถเก็บไว้ที่องค์กรได้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะช่วยให้เรื่องของ Data เรื่องของข้อมูลของลูกค้ามีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะก็ตอบโจทย์นะคะมีหลาย service ให้เลือกตามการใช้งานของ
ใช่ครับ
Enterprise นะคะแล้วก็เรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็มั่นใจได้เลยกับทาง HPE ค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
คุณเต้คะพูดถึง HPE นะคะเราก็มั่นใจและในเรื่องของการใช้งานที่มีเสถียรภาพและความปลอดภัยนะคะอยากให้คุณเต้ช่วยย้ำนิดนึงค่ะว่าผู้ที่ใช้งาน
ครับผม
Nutanix ได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
ได้ครับผมก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเรื่องของ Security HPE เราค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญมากๆนะครับกับตรงนี้อย่างเช่นในมุมของตั้งแต่ขบวนการผลิต
อืม อืม อืม
เรามีการเขาเรียกว่าเลือก Material นะครับตั้งแต่เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Single Root of Trust
อืม
นะครับนั่นคือการเลือก Material เนี่ยเราจะคำนึงถึงว่าไอ้ Material ของเราเนี่ยมันจะไม่สามารถให้มี malware หรือผู้แปลกปลอมเข้ามานะครับที่จะเอาข้อมูลของเราออกไปได้
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
ว้าวค่ะ
มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือทำในเรื่องของเวลาที่เราจะ patching พวกเฟิร์มแวร์อัปเกรดเฟิร์มแวร์ต่างๆนะครับเราจะมีเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
เอ ไอ เข้ามา detect ว่าไอ้เฟิร์มแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์ตัวที่เราทำการ patching อยู่ตอนนี้นะครับเป็นเฟิร์มแวร์นะครับจากทาง
อืม
HPE เราของจริงหรือเปล่านะครับหรือถ้าเรา
อืม
detect เจอว่าของปลอมเนี่ยนะครับเราจะทำการเขาเรียกว่า revert กลับไปนะ เฟิร์มแวร์เวอร์ชันก่อนหน้านี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ใช้งานตรงนี้
อืมค่ะ
HPE ของเราก็จะได้รับเขาเรียกว่า benefit จากตรงนี้ไปด้วยนะครับ
ค่ะเอาละค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราไปดูจุดเด่นนะคะของ HPE กันเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเป็นส่วนของฮาร์ดแวร์นะคะ แต่จริงๆแล้วค่ะซอฟต์แวร์เองก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ
ครับผม
ทีนี้เรามาดูในเรื่องของจุดเด่นซอฟต์แวร์ เอช ซี ไอ ของทาง Nutanix กันบ้างค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่า เอช ซี ไอ เนี่ยเรามีหลายแบรนด์มากเลยในตลาดนะคะ
ครับ
แต่ว่าทาง Nutanix เนี่ยถือว่าครองตลาดเป็น leader นะคะมาหลายปีมากเลยค่ะ อยากจะให้คุณเต้เล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าจุดเด่นของ
ครับผม
เอช ซี ไอ ของทาง Nutanix นะคะมีจุดเด่นอย่างไรทำให้ได้ครองตลาดขนาดนี้
ครับผมคุณเฟิร์สครับก็อย่างที่คุณเฟิร์สแชร์เมื่อสักครู่นะครับก็จริงๆแล้วจุดเด่นอย่างแรกเลยในมุมของ
ค่ะ
Nutanix ของเราคือซอฟต์แวร์ที่นักวิเคราะห์เขา ranking
อืม
ให้เรานะครับเป็น leader ในกลุ่มของซอฟต์แวร์ เอช ซี ไอ มาโดยตลอด ห้า ปีที่แล้ว
อืมห้าปีค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในมุมที่เป็น Gartner เองก็ดีหรือว่า
อืม
Forrester แล้วก็ในมุมของ ไอ ดี ซี เขาก็ rank ให้ Nutanix เนี่ยเป็นผู้นำทางด้านซอฟต์แวร์ เอช ซี ไอ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้ว่าซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับทั่วโลกแน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนของการ support นะครับเราได้คะแนนจาก Net Promoter Score นะครับถึง เก้าสิบ คะแนนซึ่ง
อืมค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับเรื่องของบริการหลังการขายนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าอุ่นใจได้ว่าถ้าใช้บริการจากทาง
ค่ะ
Nutanix เนี่ยเขาจะได้รับบริการหลังการขายที่ดีมากๆเลย
อืม อืมค่ะ
นะครับนอกจากนั้นแล้ว Total Solution ของตัว Nutanix เองนะครับเราก็เข้ามาช่วยในเรื่องของการ Management ที่ง่ายขึ้นในมุมของ ไอ ที Infrastructure
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังเข้ามาช่วยลด cost นะครับทั้งในเรื่องของพวกซอฟต์แวร์
อืม
license แล้วก็พวก Operation Cost ต่างๆด้วยครับคุณเฟิร์นครับ
อืมก็ after service ของเรานะคะได้คะแนนถึง
ครับ ใช่ครับ
เก้าสิบ คะแนนเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานก็คือใช้งานง่ายด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณเต้ค่ะเห็นแบบนี้แล้วนะคะหลายๆคนค่ะอยากจะเห็นการใช้งาน user interface นะคะอยากจะให้คุณเต้ช่วยทำ
ครับ
live demo ให้เราได้ดูกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานนะคะของทาง Nutanix Prism และทาง HPE InfoSight ค่ะ
ได้เลยครับครับผมในส่วนของการ Management Console ใช้งานร่วมกันระหว่าง Nutanix กับ HPE ProLiant DX นะครับเราสามารถ Monitor ตัวฮาร์ดแวร์ของ HPE ProLiant DX นะครับจากหน้า Management Console ของ Nutanix นะครับได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คลิกมาที่ฮาร์ดแวร์แล้วก็เราสามารถดูได้หมดเลยว่าฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับมีทั้งหมดกี่บล็อกกี่ node รายละเอียดแต่ละ node นะครับมีอะไรบ้างนะครับเรา config ไอ พี อะไรไว้บ้างนะครับ ซี พี ยู เท่าไหร่ Memory เท่าไหร่ Disk เท่าไหร่แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการมอนิเตอร์ในส่วนต่างๆก็สามารถทำได้ผ่านตัว Prism ของ Nutanix นะครับ ทีนี้ในส่วนของ HPE เองเราสามารถ Connect นะครับ iLO จากตัว Prism ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเจาะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ ในส่วนของฮาร์ดแวร์ของตัว HPE ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถดูstatus ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ได้ว่าสุขภาพโอเคไหมจากหน้า iLO ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถเปิด Management Console ขึ้นมาดูนะครับ status การทำงานของฮาร์ดแวร์ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเองก็ยังมี HPE InfoSight ที่จะเข้ามาช่วยนะครับให้เราสามารถเขาเรียกว่านำเอา เอ ไอ อัจฉริยะเข้ามาช่วยมอนิเตอร์ระบบของเรานะครับ ดูทั้งในส่วนที่เป็น Health ต่างๆนะครับ Service ต่างๆ รวมถึงฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับว่ามันยังมีสุขภาพที่ดีหรือไม่นะครับ เราสามารถเจาะเข้าไปดูได้ในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ครับว่าแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยสุขภาพเป็นยังไงบ้างฮาร์ดแวร์ status เป็นยังไงนะครับเฟิร์มแวร์เวอร์ชันต่างๆนะครับยังโอเคไหมนะครับ นอกจากนั้นเองนะครับเรายังสามารถดูในส่วนของพวก BIOS Networking ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ มันยังสามารถดูในเรื่องของ Wellness นะครับได้ด้วยว่าในระบบของเราตอนนี้นะครับ มีปัญหาในส่วนไหนหรือเปล่านะครับ ตัว HP InfoSight เนี่ยมันจะเข้าไปเจาะนะครับ เจ้า เอ ไอ เนี่ยจะเข้าไปช่วยมอนิเตอร์ให้นะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยเรายังสามารถเขาเรียกว่าเปิดเคสนะครับ หลังจากที่เรารู้สาเหตุแล้วว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วเราต้อง action อะไรต่อ เราสามารถ Open Ticket หรือว่าเปิดเคส Support นะครับไปยัง Support ได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่อยาก manual นะครับ เราสามารถเขาเรียกว่า config mail alert จากหน้า HPE InfoSight ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเรา config เสร็จปุ๊บ มันจะ automatic นะครับ เปิดเคสไปยัง Support ให้เรา automatic ให้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ก็จะมาช่วยลด task admin ของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับ ด้วยเขาเรียกว่าฟีเจอร์ เอ ไอ อัจฉริยะจาก HPE InfoSight นั่นเองครับผม
สำหรับท่านใดที่ฟังไปแล้วนะคะ สนใจค่ะที่จะนำโซลูชันนะคะ HPE ProLiant DX นะคะไปใช้บ้าง สามารถที่จะติดต่อหรือว่าในเรื่องของ After Service ได้อย่างไรบ้างนะคะ ในฐานะที่บริษัท vst ecs ประเทศไทยนะคะเป็น
ครับ
Distributor ดูแลทั้งสองแบรนด์เลยทั้ง HPE และ Nutanix ค่ะ
ครับผม
ยังไงบ้างคะคุณเต้คะ
อ่าจริงๆสามารถติดต่อมาที่อีเมลนะครับของ Nutanix at sign vst ecs ซึ่งจะเป็นอีเมลกลางของทางทีมเรานะครับแล้วก็จริงๆเราจะมีให้บริการก็คือว่าเรามีsupport ในส่วนที่เป็นเซลล์ด้วยนะครับก็คืออไปแนะนำนะครับตัวสินค้านะครับให้ข้อมูลสินค้ากับทางลูกค้าได้นะครับหรือถ้าอยากจะเจาะลึกในส่วนที่เป็นเทคนิคเราก็มีทีมงานที่เป็น Pre-sale นะครับทีมงานที่เป็นเทคนิคจะเข้าไปให้คำปรึกษานะครับทางด้าน Total Solution เข้าไปช่วย Get Requirement แล้วก็ Design Solution ให้กับทางลูกค้าได้ด้วยนะครับนอกจากนั้นเองนะครับถ้าลูกค้าต้องการที่จะลองใช้งาน นะครับอยากจะทดสอบฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครับหรืออยากจะลอง demo นะครับก็ติดต่อทางทีมเรามาได้ ทีมเรามีอุปกรณ์พร้อมที่จะให้ทางลูกค้านะครับได้ลองไปทดสอบการใช้งานดู ทั้งเรื่องของการใช้งานเรื่องของ performance ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเรามีทีม support หลังบ้านนะครับที่จะคอยให้บริการหลังการขาย เรามีเบอร์ฮอตไลน์นะครับสำหรับให้บริการลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับคุณเฟิร์สครับ
เอาละค่ะฟังแล้วนะคะโอ้โหคุณเต้ค่ะมั่นใจมากค่ะในเรื่องของผลิตภัณฑ์และโซลูชันกับทั้งสองบริษัทนะคะไม่ว่าจะเป็น HPE และ
ครับ
Nutanix ค่ะซึ่งดูแลโดย vst ecs นะคะกับเทคโนโลยีที่ร่วมมือกับทั้งสองบริษัทชั้นนำนะคะในด้านของ ไอ ที Enterprise ค่ะกับ Nutanix HPE ProLiant DX Appliance นะคะบอกเลยค่ะว่าย้ำอีกหนึ่งรอบท่านใดที่สนใจนะคะสามารถอีเมลหรือว่าติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะกับ Nutanix at vst ecs dot co dot th ค่ะและในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณเต้มากนะคะที่วันนี้มาให้ข้อมูลดีๆกับเราค่ะแล้วก็หวังว่าเราจะเจอเจอกันใหม่กับข้อมูลดีๆในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ